อันนี้ผมเตรียมที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับที่ ประเทศฝรั่งเศส ทั้งหมดนี้ลูกค้าได้ซื้อและชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 42 ภาพมั้ง 44 ภาพไปนับก่อนเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 18 19 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 ภาพนะ ทั้งหมด 44 ภาพเนี่ย เป็นรถ โฆษณานะครับพวกรถยี่ห้อเปอร์โยจากฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าแต่ว่าเป็นโฆษณาในประเทศไทยนะลูกค้าชาวฝรั่งเศสเนี่ยซื้อกลับไป ก็จะเป็นเหมือนของเขาเรียกของนอกนะ ของนำเข้าของต่างประเทศนะก็คือของประเทศไทยเราเนี่ยไปอยู่ในมือของคนฝรั่งเศสก็จะกลายเป็นของนอก แล้วก็ที่เห็นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นกระบะนะฮะก็จะเป็นของอีซูซุนะครับ พวกฟาสเตอร์แล้วก็อีซูซุดากอนเนี่ย ลูกค้าก็น่าจะมีรถยี่ห้อนี้เช่นเดียวกัน กระบะเปอร์โย หายาก เนี่ยขายหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้ว อันนี้คือ ผมใส่กรอบให้เขาเนี่ยเตรียมที่จะแพ็คแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักที่ไปรษณีย์ไทยของเรานะครับ เพื่อที่จะเช็คราคานะครับค่าส่งนะ ผมว่าค่าส่งเนี่ยอาจจะมีเป็นหมื่นนะ เพราะมันหนักนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาก็ไม่เอากรอบนะเอาแต่ภาพอย่างเดียวเพราะว่าสู้ค่าส่งไม่ไหวแต่ลูกค้าท่านนี้ผมคิดว่าอาจจะ ไกลพื้นที่หรือเปล่านะบ้านเขาอาจจะไม่เขาเรียกว่าหากรอบลำบากนะครับหรือในกรอบรูปที่บ้านเขาเนี่ยอาจจะแพง ก็เลยต้องการกรอบรูปด้วยนะครับ เขาเรียกว่ามันจะได้สำเร็จรูปนะ ก็มาไลฟ์สดให้รับชมนะครับวันนี้ผมก็เตรียมภาพเนี่ยเพิ่งจะเสร็จ อย่างที่เห็นเลย ภาพสุดท้ายก็เพิ่งจะใส่ไป ใครที่ชื่นชอบภาพเหล่านี้เนี่ยจะนำไปประดับตกแต่งผนังนะครับต่างๆทักมาสอบถามได้นะเดี๋ยวอันนี้ชุดนี้ผมเตรียมส่งไปชลบุรี นมตาหมี เครื่องดื่มเฟเซอร์นะจากอังกฤษหรือว่า ต้นตำรับซาซีอะไร นี่เป๊ปซี่ อันนี้ส่งไปชลบุรีนะครับเป็นร้าน ให้กับอานะที่ขายอยู่ตลาด อิชิตันนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งไปประมาณ 10-20 ภาพนะเขาจะไปวางขายเผื่อใครอยากจะไปดูของจริงเนี่ยก็ walk in ไปดูที่ชลบุรีก็ได้นะครับถ้าใครอยู่ใกล้ ที่ตลาดอิชิตันส่วนใครอยู่ใกล้ผมเนี่ยก็มาที่นี่ได้สมุทรปราการนะครับ search Google Map เลยว่าภาพโฆษณาแท้เก่าเก็บ Location จะพาท่านมาที่นี่เลยนะครับ อันนี้ ก็ ให้ดูเป็น ยั่วๆนะว่าเป็นแนวทางเผื่อใครที่จะ มีเป็นแฟนพันธุ์แท้รถรุ่นใดอยู่บางคนชอบ Honda บางคนชอบ Mazda บางคนชอบ Toyota รุ่นนั้นรุ่นนี้ คุณก็สามารถเก็บคอลเลกชันแบบนี้เนี่ยสะสมได้นะครับ มันมีประโยชน์แล้วมันเป็นทรัพย์สิน ประโยชน์ของมันก็คือสามารถไปประดับตกแต่งนะครับกิจการบ้านผนังห้องรับแขกโรงรถกาลาดได้ทั้งหมดเลย แล้วที่มันเป็นทรัพย์สินเนี่ยคือเมื่อการเวลาผ่านไปยิ่งนานเท่าไหร่ ราคาของมันเนี่ยไม่ได้ร่วงหล่นลงครับมีแต่เพิ่มขึ้นเพราะความหายาก ความเป็น original นะครับเป็นภาพพิมพ์เก่า จากสื่อพิมพ์นะครับนิตยสารต่างๆนะครับที่ถูกตีพิมพ์โฆษณาตามยุคตามปีนั้นๆเนี่ย โฆษณาเพื่อขายอย่างอันนี้เป็นโฆษณาขาย ชุดสปอตไลท์ของคาร์บี้นะครับเนี่ย สว่าง ก็คือ การแข่งซาฟารีเนี่ย รถเปอร์โยก็ใช้ชุดแต่งนี้แล้วก็ได้แชมป์ อะไรประมาณเนี้ยนะ นี่คือภาพโฆษณาขายตัวสปอตไลท์ที่เป็นชุดแต่ง ของรถเปอร์โย ของรถรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับมีหลากหลายเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบภาพแนวนี้ก็เราเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่ขายภาพโฆษณาแท้เก่าเก็บ ใน Southeast Asia เนี่ยมีผมเจ้าเดียวนะ ทักมาสอบถามได้ทุกภาพเนี่ยเป็นของสะสมขายออกไปแล้วคือหมดไปเลยนะครับอย่างที่ผมให้ดูกองเมื่อสักครู่นี้ คุณจะต้องการอีกก็ไม่มีนะครับไม่มีซ้ำนะ ไม่มีแล้ว สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาประชาสัมพันธ์กันสั้นๆจะเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ